Garmin Instinct eSport Edition เป็น smartwatch ที่ออกแบบมาตอบโจทย์คนที่เป็นเกมเมอร์ Streamer เป็นหลักเลยครับ เป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจาก Garmin Instinct ที่เป็นนาฬิกาสายลุย เน้นในด้านการออกกำลังกายและกิจกรรม Outdoor Adventure เป็นพิเศษ มีฟีเจอร์ของ smartwatch ครบถ้วน แต่ที่พิเศษเลยก็คือฟีเจอร์การเล่นเกม การแคสเกมเนี่ยแหละครับ ก่อนอื่นมาพูดถึงดีไซน์เจ้า Instinct Esport ครับ มาตามสไตล์ Instinct เลย ดูเคร่งขรึม ใช้สีแดงตัดกับสีดำ เป็นสีเฉพาะสำหรับรุ่น eSport Edition เลยนะครับ ตัวนาฬิกาครับ วัสดุเขาทำมาจากโพลิเมอร์ ผ่านการรับรองมาตรฐานทางการทหาร Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดที่ ศูนย์จุดเก้า นิ้ว น้ำหนักเบาครับ เพียงแค่ ห้าสิบสอง กรัมเท่านั้น แบตเตอรี่อยู่ได้นานมากๆครับที่ สิบสี่ วัน เพราะว่าตัวนี้เป็นจอขาวดำนะครับ เหมาะสำหรับเดินทางลุยป่าหรือว่าคนที่ขี้เกียจชาร์จแบตครับ และตัวนี้ครับสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านทางบลูทูธ รับส่งข้อมูลจากมือถือส่งตรงที่นาฬิกาได้ทันที ไม่ว่าจะมีข้อความสายโทรเข้า ตรงนี้ก็สามารถดูได้จากตัวนาฬิกาเลยครับ ภายในอุปกรณ์ตัวนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับสุขภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีฟีเจอร์ที่ติดเครื่องมาให้เลยครับ ทั้ง Body Battery การวัด Heart Rate การวัดความเครียด การสรุปข้อมูลประจำวัน Notification จากมือถือก็เด้งเข้าตัวนาฬิกาได้เลย แล้วก็มี Calendar ตารางประจำวันของเราครับ sync กับมือถือได้เลยครับ ซึ่งก็สามารถดูข้อมูลคร่าวๆผ่านตัวนาฬิกา แต่ถ้าใครอยากดูละเอียดก็ไปดูในแอป Garmin Connect ได้เลยครับ นอกจากนี้ตัวนี้ยังมี Built-in จี พี เอส มาให้ในตัวด้วยครับ มี สาม ค่ายครับ จี พี เอส GLONASS และ Galileo พูดถึงโหมดออกกำลังกายครับ ก็มีให้เลือกให้เล่นมาเพียบตามสไตล์ Garmin โดยกดปุ่มลัดฝั่งขวาบนเพื่อเข้าโหมดกีฬา ซึ่งโหมดแรกที่จะเจอเลยก็คือ e-sport mode นะครับ เข้าไปก็จะเจอหลักๆที่เขาวัดเลยก็คือการเล่นเกม วัดความเครียด ขวาบนก็จะเป็น heart rate ค้างไว้เลยนะครับ จริงๆแล้วก็แอบเหมือนโหมดกีฬาทั่วๆไปแหละครับ แต่ความเจ๋งของตัวนี้เลยก็คือโปรแกรม Stream Up นะครับ ที่เขาจะ sync กับคอมพิวเตอร์ แล้วก็แสดงข้อมูลต่างๆ ภายในร่างกายขณะที่เรากำลัง live streaming อยู่ เช่นการวัด heart rate นะครับ การวัดความเครียด แล้วก็ Body Battery เป็นต้นนะครับ เพื่อให้คนที่ดู stream เราหรือว่าคนที่ดูเราแข่งเกมอยู่นะครับ รู้ข้อมูลภายในร่างกายเราด้วยนะครับ ซึ่งการใช้งานแบบนี้ครับสามารถต่อตรงเข้าโปรแกรม โอ บี เอส ได้เลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเจ๋งมากๆครับ โดยวิธีการใช้นะครับ อย่างแรกเลยให้โหลดโปรแกรม Stream Up ลงเครื่องก่อน ตรงนี้รองรับแค่ Windows นะครับ จากนั้นเปิดโปรแกรมแล้ว sync กับนาฬิกา Garmin ผ่านบลูทูธ เมื่อเข้าไปครับก็จะปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ก็จะสามารถโชว์ค่าต่างๆได้ สาม แบบครับ เช่น Heart Rate ความเครียดและ Body Battery ปรับ Layout ที่จะโชว์ได้ทั้งหมด สี่ แบบ เลือกสีที่ต้องการจะใช้ได้เลยครับ พอตั้งค่าเสร็จครับก็แค่เข้า โอ บี เอส แล้วก็ Add Stream Up เข้าไป แล้วก็จัด Layout ให้ Heart Rate พวกนี้ แล้วก็เริ่ม stream ได้เลยนะครับ ข้อมูลก็จะเป็นแบบ Real Time เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลอง test เล่นเกมมือถือดูนะครับ แล้วก็ stream โดยใช้เจ้า Garmin Instinct Esport ตัวนี้ดูครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามา test เล่นเกมกันดู หนึ่ง เกมกับ อาร์ โอ วี นะฮะตอนนี้ผมใส่นาฬิกากลับด้านเพื่อให้ทุกคนเห็นข้อมูลไปด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดเข้าโหมด e-sport กันเลยนะครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองกดเล่นเลยนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอ sync เรียบร้อยกด start ด้วยนะครับอ่านี่เราเริ่มเล่นเกมแล้วนะครับ มันก็จะจับเวลาดูหน้าปัดของมันนะครับ มีบอกเวลาของตอนนี้ครับสามโมงห้าสิบห้านาที เวลาที่เราเล่นเกมตอนนี้เริ่มไปแล้ว เก้า วิความเครียดอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ อ่าไหลลงมานะครับ ก็จะมีหน้าต่างบอกประมาณนี้ครับ บอกความเครียดบอก heart rate นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอันนี้เขาก็จะโชว์อยู่หน้าจอของตัว stream แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูกันเลยแล้วกันครับ ว่าเป็นยังไงสักหนึ่งเกมครับ เดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวมาดูกันเลยครับอ่าโอเคครับ ตอนนี้เล่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เล่นไปทั้งหมด หนึ่ง ตา นิดๆประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็กดเรียบร้อยนะครับอ่ากด stop ทีนี้มันก็จะขึ้นให้ save นะครับอ่า save มันก็จะเข้าตัวนาฬิกาก็จะสรุปข้อมูลให้นะครับอ่าเดี๋ยวรอมัน sync เข้าตัวมือถือนะครับ ก็สามารถดูข้อมูลต่างๆในมือถือได้เลยนะครับอ่ะมาแล้วครับ ก็จะสรุปข้อมูลเหมือนพวกโหมดออกกำลังกายต่างๆเลยครับ ก็จะ สาม อย่างเรียบร้อยนะครับ Average Heart Rate ก็คืออัตราการเต้นของหัวใจโดยเฉลี่ยตอนเล่นเกมนะครับ เวลาใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีครึ่ง Max Heart Rate ก็คือช่วงที่หัวใจเต้นแรงที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ค่าความเครียดอยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับ โดยเฉลี่ยก็ถือว่าไม่ได้หัวร้อนมาก ถ้าเกิน ห้าสิบ ก็น่าจะร้อนใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะมี สอง ข้อมูลนะครับ ก็มี Heart Rate กับความเครียดนะครับ Stress ก็ช่วงท้ายๆก็จะดูเครียดเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งสองอันนี้ก็ดูสัมพันธ์กันดีนะครับ ก็ช่วงท้ายขึ้นช่วงท้ายขึ้นนะครับอ่ะคร่าวๆครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับโหมด e-sport นะครับ ก็สรุปให้เพียงเท่านี้ครับ โอเค ขอสรุปจบเลยครับ สำหรับรีวิวนี้ก็จะเป็นรีวิวที่เน้นเฉพาะโหมด e-sport นะครับ ใครที่อยากดูฟีเจอร์เต็มๆของ Instinct ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปดูที่คลิปรีวิวของ Garmin Instinct ของเราได้เลยนะครับ สรุปหลักๆตัวนี้เลยครับ คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบดีไซน์แนวสปอร์ต โทนดำแดงออกแนว gaming เอาไปใช้ stream เป็นหลักใช้จับความหัวร้อนตอนเล่นเกมได้ด้วยนะครับ แถมฟีเจอร์พื้นฐานก็ให้มาครบถ้วนมากๆ สำหรับใครที่เอาไปออกกำลังกายก็สามารถทำได้นะครับ กับตัวนี้ครับ Garmin Instinct eSport นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mercular ดอท คอม ได้เลยครับ ทางเราแปะลิงก์เจ้า Garmin ตัวนี้ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้า สวัสดีครับ
Fall apart. And when you needed to be facing the obstacles.